Civic จะเปลี่ยนโมเดลเมื่อไหร่กี่ปีครับ เพราะว่า เอฟ อี โฉมปัจจุบันแฟนผมไม่ชอบงานออกแบบภายนอกตัวรถทั้งคัน
อืม
แต่ภายในแฟนบอกสวย แต่ที่ยังไม่ซื้อเพราะไม่ชอบงานออกแบบ หนึ่ง กระจังหน้าด้านบน ส่วนบนที่ต่อจากฝากระโปรงมันมูทู่ไม่คมเลยดูไม่ค่อยสวย สอง เสา A จะตั้งไปไหนนะครับ ไม่ลาดเอียงตั้งอย่างกับรถกระบะดูไม่ลงตัวเหมือน Civic รุ่นที่ผ่านๆมา
อืม
อยากทราบคร่าวๆว่าจะเปลี่ยนโมเดลเมื่อไหร่อีกนานไหมครับ จะขอข้ามเจนนี้ไปก่อน
โดยปกติมันจะประมาณห้าถึงหกปี
Civic นี่กี่ปีแล้ววะสาม
ครับ สอง สอง สองปีกว่าป่ะสาม
สองปี
เอฟ อี
ปี
อืมประมาณนั้นน่ะ
เออสองปีกว่าดูแล้วน่าจะอีกห้าหกปีได้ไหมพี่
ประมาณ
ไม่ไม่ไม่ถึงอีกน่าจะไม่เกินสามปีหรอกอีกสามประมาณสามปีอะ
พัก ไม่ถึง สามปี ก็เราให้ตัวเลขประมาณนี้ไว้
ประมาณนี้ไว้มันมันมันไม่เร็วๆนี้แน่นอน <laughs> เอฟ
สามปี เออ
อีมันเพิ่งออกมาไม่ไม่ไม่
ใช่ไหม
แต่แต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้ง
นานเอง
เออ
นั้นมันมีปัจจัยที่เราเคยพูดไปเมื่อตอนต้นรายการว่า
อ่า
เศรษฐกิจเอ่ย
เอออาจจะมีการลากออกไปอีกนิดหน่อย
อะไรเอ่ย ใช่
อะไรแบบนั้น
คือถ้าบอกว่าไม่ชอบ เอฟ อี โฉมปัจจุบันด้วย
ครับ
อืม
เรื่องเนี้ย
ครับ
อืม
ด้วยเรื่องพวกเนี้ยนะ
อืม
ครับ
ผมว่า เอฟ อี Gen หน้าเนี่ยเอ้ยไม่ เอฟ อี Gen หน้า Civic Gen หน้าเนี่ยมันก็คงไม่ได้หนีไปจากนี้มากหรอกคือมันคงไม่แบบอยู่ดีโอ้ทำเสา
Civic อืม
A แม่งลาดมาเหมือน Civic เอฟ
อืม
ดี
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ไม่ผมว่าไม่ไม่อ่ะไม่ไม่ไม่เป็นแบบนั้นแน่นอน
ไม่น่ากลับไปแบบนั้นแล้ว
เออใช่จริงๆ
นะ เออ อ่ะ